แบบเป้งจังมาซื่อๆเอาแต่หำมาคือบ่เป้งจะบ่ถือมานำ
พูนพี่น้อง
บ่ถือโทรศัพท์หอบ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาโทรศัพท์หอบน้ำ
พูนน้องอาเตมาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากับมา
เขาบ่ใหายก็สิ
มาบ่ย่างเขามาเอาเทือนผู้มายืนคัดให้ไออีมาเอาโทรศัพท์ให้ว่าซั่น
แม่สิซ่อม มาหามันสิได้ยังแม่มากน่ะ
โจและกับเกม
เออไป
โทรศัพท์กับเกม
มีเกมหมดทาง
ไปเมื่อเอา เออ
เกมกับบักกาย
เออไป
เกมบักหลาย
แม่บุ้มเอาโทรศัพท์มาแน่นี่แม่สิซ่อมลูกอ่ะ
อืม
น่ะมันเก่งคือหยัง แม่สิซ่อมเด้อ
เอา อุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยใส่เสื้อพอแล้วเนาะ
เออ เอาโทรศัพท์เดี๋ยวจะมาเด้อ
เขาบ่แม่นเขาซื้อให้เธอน่ะบ่
เออ
ถ้าเราว่าเจอมันก็มาเนาะโทรศัพท์มันก็มา
ว้า พูดอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเป็นตาตีแต่อุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ย ขั้นแขวเด้
ไปแม่ที่ซ่อม
เลี้ยวเห็นกับขั้นแขวพูนว้า
บักน้ำอยากได้ยังให้เขาเอาให้เด้อ
มันเห็ดไปยัง ดมยังมันก็ยังหน่อยบ่
ไป
หวานแต่ขอกินจะคำหนึ่งได้บ่
พูน เมื่อเอามาแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอกินแน่
ให้อีประหลัดเอาได้ขนมมาอีก
ให้ติ้วชิมเบิ่งแน่ดู
เป็นโถงแต่
มันเป็นอะไรเนาะอู้
อร่อย
อร่อยมาขอเพชร
โอ้อร่อย
เห็นว่าแม่ไปไทยมาก็อร่อยเลย
คือหอมแท้เนาะ
ติ้วเห็ดแต่หนวดกินเป็นสไตล์เนาะ
อร่อยบ่อี เออ
เบิ่ง
เต้
อร่อยบ่เต้
ดูมังอยาก มานั่งที่แม่ที่เก็บให้
ใครกินก่อนเด้อ
ใครน้อยๆ
นมกอกี้
ขนมเนี่ยก็หำ
ขนมไข่อันนี้
ไปสู่ไออีกินเด้อ
แม่บุ้มนั้นยังนักนมอยู่บ่
หวาน
มาพี่มาพี่แม่เก็บมังยาให้
บ่เต้ แม่บุ้มยังนักนมอยู่
แม่บุ้มยังนักนมอยู่บ่
มันจะนั่งกิน
แม่บุ้มยังนักนมอยู่
เออ
เอามาอ่ะจิบอ่ะบอกห้ามาตัวนี้อันนี้แบ่งทีมกับปะว่าขนมกรุงเทพมหานคร
ตาแม่บุ้มเด้มันเป็นอะไรคือมีแพนด้านี่ จิ้มหน่อยเด้อ
แล้วไปอยู่กรุงเทพเพื่อน
ซิมเฮ้ยขนมมุกดาหาร
บ่เต้ ตาแม่บุ้มน่ะเคี้ยวคือมีแพนด้านี่
โอ้ยจะนอนกะโลกจ้ามาน่ะ มันมานั่ง
ไปตาชีวานแห้งเนาะ
ให้อีกินน้ำหน่อยสิลูก
เคยกินแต่ถุงละ10 บาท
พ่อได้ไหนอีบัดนี้
มาติ้วแบ่งให้มาติ้วแบ่งให้
แม่บ่คือกันเลยเนาะ
บ่คือกันถุงละ10 บาทมันสิแพงกว่านี้
อืม
มาเข้ามาก่อน
นี่มันนั่งที่แม่สิเก็บ
ของหมูบักใหญ่
อืม
แม่สิเก็บมันยาให้ไว้
ของเตะได้
หมากอะไร
ของเตะลายว่าซั่น
แม่
นั่งลง
ก็แซ่บอยู่
มันหนัก
แม่มันอยากกินทำไม
เอออันนั้นแหละแม่สิตีมัน
แม่ ให้มันกินน้ำแน่
ว้ายให้มันกินหยัง
มันแสบไปด้วยเนาะหอมหอม
สบายดีลูก
หอมน้ำผึ้ง
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงไหมลูกเออสบาย
แม่ดูนี่ สบายดีป่ะลุงขนมน้ำผึ้ง
โอ
ขนมน้ำผึ้ง
้ บักลาเว้าดูสบายดีซะลูกสบายดีป้าลุงซะ
บ้านก็
นานมาน่ะน้องเมียนเนี่ยลูก น้องเมียนเนี่ย
เดี๋ยวมัน
มาไปเฮ้ยมาหูใหญ่นี่
นี่แหละชื่อ
มาเลยบุก
ตะกี้มันอยู่น้ำปูน่ะ
มา มาอาเต้
หูน้อย มีหูน้อย
ซื้อบ่เฮ้ยอันน่ะ
มีหูใหญ่
7,500
7,500ผู้
มาอาเต้
มา ไปกินเพิ่มเมื่อนั้นมันอันเกี่ยวคาอีร้อยเดือนเพิ่นจังมาใหายเพิ่นย้าน
เออ
เปิดเกม
มันละยอง
มาแปลกประหลาด
อาเปิดฮะ
อืม
เปิดเกมเด้อ
มาหูใหญ่
อืม
บางครั้งเอาเสียงก่อยๆเด้อลูกเด้อ หายทิ้วถ่ายคลิปกันเด้อ
ปาด
เอาเสียงลง
มันเปิด
ลิ้นก็เป็นบ่อะนะ
เอาเสียงลงก่อยๆเออ
เป็นเบิด
เอาเสียงลงก่อยๆเด้อมันหูได้มันหูว่าถ่ายคลิปหาเอา
เปิดอารมณ์มาเลย
ใช้เสียงใช้เสียง
เสียงลงมันลงจนจำ มีคันมีเสียงหนึ่งแล้วเอาลงให้อีกแน่
เออ
หมูอยากให้มันจำจำกันเท่าถ่ายได้แล้วขึ้นโลดมันเอาขึ้นมานี่
เออ โอ้
เอาเสียงลงให้ในเด้อ
เพิ่นรู้จักความเนาะ
เอาเสียงลงให้คิ้วในเด้อลูกเด้อ
อืม
เวลาเพิ่นแล่นน่ะเป็นตาตีพี่น้องเอ้ยอุ้มอุ้ยอุ้ม
เมื่อเราถึงก็ไม่ดี
เออบ่จะเห็นน้ำน้องให้
อุ้ย
ถ้าเป็นโรคที่เสียงตู้มแล้วเนาะ
น้องเห็ดเอง
อืมลบหน่อยหนึ่งก็ทราบเนาะ
เออ
เพิ่นอ้วน
มือปั้ม
จักโลเดี๋ยวแม่เฒ่าอันนี้นะ
ห่วยมัน30ไป
30 ปลาย
ป๊า
น้ำหมูกับเก่งดอก
ด
ไทย
มีปืนมีละ
โอ้
ก็วักไก่อย่างไร เรือใจหายิ่งเป็นวัด แต่จำเขาไปเล่นเกมระบบเป็น
<laughs>
กระถือระเบิดมันตาย
โอ้ถึกระเบิดมันตาย โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเล่นเกมพี่น้องเอ้ย
ที่ไหนอีก
เฮ็ดให้อีเต้กะลินเป็นบ่ บ่เต้
ใช้หามอนเสียงลงก่อน
ก็เนาะทำไมเนาะ นะ
อืม
โอ้ย
มันอยาก อารมณ์อีก
เออเอาลงอีกหำ
เอาลงอีก
เอาเสียงลงอีกลูกเพิ่นหาเอาลงอีก
เสือเพิ่นบ่รู้เพิ่นใส่เสือพอเนี่ย
ใช่เสือพ่อใช่เสือแม่ เสือมันเองมันบ่ลงไปเลย
เออเสือแม่ก็จักว่าน้อยก็ฮอดกระโตเพิ่นผู้บ่จัก
อืม อืม เสือมันหัดแต่มันนุ่งบ่ม่วนแต่ว่าเสือเพิ่นเอง
อืม เรียเบิ่งหน้าเนาะเป็นตาสิดื้อปะลุงเอ้ย
ตีตีตี
อืมอืม
ซื่อๆอยู่หั่นน่ะเป็นตาตีคือหยังนี่
เออจักหน่อย
ตี
บาดเพิ่นดื้อนะปุ้ย
อืม
<coughs> ลง
มาห้ามสบายเป็นอยู่บ่ลูกสบายดีป่ะลูกหมลูก
ต่อไปมันก็สิใส่ได้แต่เสื้อกีฬาคือปะว่าเลย
ห้าม
มันอ้วน
ลูก
ลงวัดเมื่อนั้นแม่ยายเงิงจนปากเปียก <laughs>
ฮะ อย่าน้ำเจ้าบไดอยากพี่ช้างกับเจ้าบไดพี่ช้างแหลนแต่น้ำร้าน
เพิ่นไปหาอันอัดอันนะไว้อัดประตูไว้ยันมาขึ้นนะว่าแล่นปิ้นปิ้นปิ้นอยู่
อืมอืมเออเก็บจิ้มลูกละ
แซ่บบ่ขนมเตะนะ
เขาโฆษณาเลย
แซ่บอืม
โอ้ยเก็บบางหยาให้อีก
อืม อืม เก็บมันยางออกลูก
แม่มักละเกม
เพิ่นแล่นไปแล่นมามีบางหยาเนาะ
อืมมันมีมันยางนี่นะ
อืม
ถ้าเมนตัดใจบอกไปตัดเฮงไร
เออ
เฮงไปก็บ่ได้ตัดไปเลย
ขนมบ่แซ่บเพิ่นก็บ่กินนี่ได้พี่น้อง
เวลาเกมนะ
บ่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เวลาการเกม
อีเอาขนม
ขนมบ่แซ่บ
อย่างนี้
บ่แซ่บให้กินกันยังโดนพา
กัน
นะ
มือ
เวลาเกมอย่างนี้
ไอเอียวขนมบ่แซ่บให้กินกินฝ่ามือเพิ่นพี่น้อง
คนเก่งพลาดขนมถิ่มไปตีคนแหละ
กิน
ขนมบ่แซ่บ
กินแต่ขนมแซ่บ
เต้ เต้
เออ
เกมตัวไรเต้
สภาพ
เบิ่งเบิ่งป๊าดเบิ่ง
เพิ่นเบิ่ง สบายดีป้านุ่งใช่ลูก สบายดีมึงลูกหามาหำเห็ดเป็นบ่น่ะ
เอ้าเอ้า
บักหลาเห็ดเป็นอยู่บ่
<laughs>
ไผสิเว้าแน่นั่นอะนะ
ป้าว่าก็บ่ทันเมื่อพี่น้องเอ้ยป๊าดลูกสาวเพิ่นกับน้องไอรินแหนขนมอยู่
พี่แดงเด้อ
สบายดีป่าลุง
รถตำรวจต้อง
สบายดีสบายดีป่าลุงทู
เอ้ ยหุ่นโอ้ยคันแขวเด้
เนี่ย
หนึ่ง
<laughs> ดังคณะสะออนเด้
เออ
กี่บุย
คมแหละ
เอาลงเอา
มีแต่ดั้งอะ
ไปปั้น ไปปั้นให้น้องด้าหน่อยเด้อน้อยหนึ่ง <laughs> พอได้หันใจเนี่ย
เอาแต่อันหูมันอยู่บ่เดียวนี่มันบ่มีคม
เอา เอาแต่หูมันบ่มีคมเดี๋ยวนี้นะจนจะหันใจบ่ได้เลย
แม่กัดกันกัดกัน
เออยามันหยอกกันฮะ
เกมบัง
หุ่น
กินน้ำ
กินทั้งขนมกินทั้งมันน้องไอรินก็ได้ ปาดหุ่น
แม่พากินกินเป็นวัตถุอย่างพี่น้องเลย
เห็นแล้วคันแขวเห็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยหากเฮาบ่มักเอาดอกเฮาคันแขวนั่งเบิ่งแล้วก็คันแขวหากบ่มักจับ
เอาเจ้าสิกินอะไร
เอา เออโอ้ย
เจ้ากระจับเอา
พูนเตะก็ได้ หนังเอิมเถื่อนยงกี้เพื่อหลายตีเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> โหดสายตาเอ้า
นั่นนั่นนั่นก็ว่ามาได้
ผ่า
น่ะ
พูด
แต่ย่านพ่อผู้เดียวนะบ่
บ่เอาเด้อ นั่นนี่น่ะป้ากระโตในเด่นบ้าน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
หากว่าเกิดไออีคือถืออีกแล้ว
ฉันว่าพ่อน่ะเศร้า
กูจะมัน
แตะบ่ได้ปะลุงเอ้ย
ไออีก็มีเกิดแล้วไออีก็มีสีดำน่ะ
เพิ่นย้านพ่อเพิ่นบ่
ไอ้สีดำ
ย้านแต่พ่อผู้เดียว
ไออีสีดำเบ้อฮะ
ปานเขาเคยตีเพิ่นนี่เพิ่นจึงย่านเขา
สีดำก็มีเลย
มาเด้อเพิ่นสิมานอนนำแม่ใหญ่เงิงแล้วบ่จักนี่ บ่เต้ สินอนนำใหญ่เงิงบ่
มาหามสินอนนะไผ
มาเว้นนะพี่
ฮะ มาหามสินอนนะไผมาแรง
หลายอยู่เนาะเอามาเว้นบนไม้นี่เนาะ
เบิ่งโทรศัพท์นำอี
มาหามสินอนนะไผ
หมาก็เป็นตาแพงแท้เนาะ
อืม ฮะ
เราเมื่อบอลหน่อย
เออเมียบนไม้นะน้องว่า
หนากับกระโตมันหั้นนะ
ว่า
อาบน้ำให้มันดีๆแล้วนอนนำ
ตัวละ7,000กู
<laughs> ปาดโธ่
เฮ็ดขนาด
มีราคากว่าคนอีก
7,500 บาท คนยังว่า คืนละอัน300 400ก็นอนนำได้อยู่ <laughs> มาราคา7,000
หาม มาหามสินอนนะไผมาแรง ฮะลุง
ป้ากินแกงหน่อไม้แล้วก็เพาะขึ้นได้บัดนี้
ลุงผัก
มึงคือกินแกงหน่อไม้ตอนไหน
ฮะพ่อผักลุงผัก
กินอยู่เฮือนกินแล้วก็มา
นี่ลุงผัก
มาคราวเดียวกับเจ้ามา ผู้นี้เชียวมันคือเป็นหนึ่งขาวบ่นะ
มาพี่น้องไปมาแล้ว
เออ
มายายมึงหนึ่งข่าวเต็ม
No.
มึงหนึ่งข่าวบ่
เออมันก็นึ่งเนาะ
ว้าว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 
บุญหนึ่งขาวเกลือเป็ดเกลือไก่อุ้มอุยอุ้มอุยอยู่
เนี่ย ข้อหักจ้ะ
<laughs> ผีเสื้อสมุทร
อย่าเฮ็ดอย่างนี้โดดไปเด้อเวลามาเอาโจมอ่ะไป
เพิ่นย่านแต่พ่อเพิ่นผู้เดียว ยังกินนมอยู่บ่
ถ้ามันอยากมันก็กินนมสมนมเสียไปได้หักแบบว่านมตีกินยาแล้ว
เออแต่ว่านม โอ้
เขาตีเมียนแต่กลางคืนเขาเลยลืมเขาไปได้ล่างในยังไปเลยไปโจะไปเลยไปเลยไป
จัก
บัดปัญญาเพิ่นไปโจมกินมันเลยเหม็นเป็นยังไปเลยยาเลย
เพิ่นเบื่อ
เออ
เออ
มันเน่า
เออเขาส่งไว้แล้วมันบูดแล้วเพิ่นไปกิน
เออมันบูดไปเลยไปเลยปลาแล้วยาเลย
เพิ่นละเบื่อ
ขอบคุณนมขวดนั่นหลายๆค่ะ
เออมันก็ออกง่ายปานนั้นแหละเนาะ แต่เพิ่นกินนมเปรี้ยวนมหยังไปพี่น้องเอ้ย
มันละบาดนี้จะถามให้กินเหม็นมัน
จักปีแล้วนี่แม่เฒ่า
มา4 ปีนี่แหละ
โอ้
3 ปีปลายนี่
กระโตหั่นนะ ที่หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยณบ้านนาโมงนี่ไปทางใดไปกันแนม
จะยา
ลงวัดน่ะก็คนแนม น้องเต้มาแล้วคนแนมสดสู้อัดเฮ็ดหยังก็วู้ยเขาหัวควันเพิ่นเจ๊งเจ๊ง
ไปกับหัวควรแล้ว
แฮงดีเพิ่นแล่น
ได้เวียนจะได้ไปเหงเวียน
เออ
ได้แลนจะไปเหงแลน
เพิ่นแล่นน่ะได้ไปแต่ตีอุ้มอุยอุ้มอุย
มันนั่นแล้วมีแต่คนมาเลย
<laughs> แห้งคันเป็นมีแห้งหลายๆนะอุ้มเพิ่นวี่ <laughs> เห็นแต่บ่าวอันใจเพิ่นแบก แบกบ่ได้ก็จนว่าหน้าหยงไป
เออแบกมาได้กับเจ็บเชนบานั่นนะกัดพ่วมดึกขึ้นนั่นเด้อันสวงก็เจ็บโลด
เออ สับขาวซอบหนึ่ง <laughs> เต๋
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอาเอาเอา